สวัสดีครับมาพบกันเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand มีเด็กออกคอกเฮ้ยจะไปไหน กลับเข้าคืนเลย กลับเลยดูดูดู ออกคอกแต่เช้าเลยครับ เด็กคนนี้ จะออกไปไหน อ่าหนีเที่ยวแล้ว หนีเที่ยว หนีเที่ยวแล้วดูดู หนีเที่ยวแล้วมามามา นี่กว่าจะล่อเข้ามาได้เด้ ร้ายมาเบานะเรานี่ นะครับโอ้ เก่งมากนะครับเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน โธ่นะ วิ่งออกมาเล่นเลยนะครับออกมาเที่ยวเล่นเลยเอ๊ะ เอ๊ะ หืม วิ่งออกมาเที่ยวเล่นเลยเฮ้ ไม่หนาวบ่อืม อะไรไม่หนาวเหรอเอ๊ะ อีหลาบ่หนาวบ่ อีหลาบ่หนาวบ่ดูนะครับความพยายามอยากออก เอ๊ะพังหมดแล้วนะครับคอกนี้ มุดหาแม่แล้วมุดใต้ท้องแม่แล้วเอามุดใต้ท้องแม่แล้ว เฮ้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  มุดใต้ท้องแม่แล้ว เอามุด <laughs> มาเลย มาแล้วอีอี อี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  อี อืม เมื่อคืนอยู่เมื่อคืน เมื่อคืนใครนอนหลับให้ห่มผ้า เมื่อคืนใครนอน หลับให้ห่มผ้า เออ อยู่จนแบตหมดนะครับ เมื่อคืนนี้ หลับดีมาก อืม ดูดูดู เกาเกาเกา เกาเกาเกา ดูทำดูทำ เอออยู่ สี่วันนะครับก็วันที่ห้าเนี่ยครับน้องเก่งมากครับผมดู เล่นใหญ่เลยครับผม ตื่นตื่นตื่น นี่ นี่นี่นี่ เอ้ยนี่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  ดื้อ มันทำตาโตแท้ ฮิ ให้ทำตาโตแท้ มาเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกินหญ้าไปแล้ว มันจะติดคอนะ เอาออก เอาออก เอาออกเฮ้ยเฮ้ย เอาออก เอาออกเร็ว ดูดู เดี๋ยวได้ของเล่น นี่ ที่ของเล่นมาที่คงสนุกเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวดูน้องเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรนั่นหืม ทำอะไรนั่น เฮ้ยจะกินหญ้านะครับผม ฆ่าข้อนะ คายออกมาเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย เฮ้ยทำตา ทำตาเหลือกเหลือก ทำตาเหลือกเหลือก อีเนาะ ทำตาเหลือกเหลือกเอ้ย แหมตัวแค่นี้แอบหนีเที่ยวเป็นแล้วหืม ทำไมมันเก่งแท้ ฮะ เก่งทำทุกวันทุกวันนะครับ เก่งขึ้นทุกวันเก่งขึ้นทุกวัน เก่งขึ้นทุกวันเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เก่งขึ้นทุกวัน ไปหาพี่มากมี พี่มากมี พี่มากมีนอนกับป้าทับทิม มากมี เมื่อคืนหลับดีไหม เมื่อคืนหลับดีไหม ไม่มี เริ่มอ้วนแล้วนะครับ นี่ดูจาก หุ่นดูจากนี่นะครับซี่โครงเริ่มหายนะครับ เริ่มที่ไม่มีซี่โครงแล้ว อู้ วันนี้ลมแรงนะครับอากาศก็หนาวหนาว ไปบูถอย ถอยดู ดูแม่บูพยายามจะออกมา จะออกมาข้างนอก นี่ มันนี้จะช่วยตา มันนี่จะช่วยตาเก็บขยะ ช่วยตาเก็บขยะป่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยตาเก็บขยะบ่ฮะ หืม หืม หืมหืม ไม่ช่วยตาเก็บขยะใครจะช่วยตาเก็บขยะหืม หืมดีอ้าว มาเร็ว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  มาเร็ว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  อะเร็ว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 ดูทำตาตาใสแป้วทำตาใสแป้ว ตาใสแป้ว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  แป้วแป้วแป้วเอ๊ะ เอ๊ะ ตาใสแป้วแป้ว อืม อืม ดูอาโบนี่อาโบนี่ โบนี่อยากเข้ากล้องบ่โบเฮ้ยอยากเข้ากล้องบ่เฮ้ย แม่คนเก่ง แม่คนสวย แม่คนสวย อี เสร็จอามันนี่ วันนี้ดีดเป็นพิเศษนะครับอามันนี่วันนี้ ดีดมาก เฮ้ย ทำไมมันดีดมันดีดเป็นพิเศษนะครับมันแอบหนีเที่ยวเออ วันนี้มันแอบหนีเที่ยวใช่ไหม แอบหนีเที่ยวใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ หนีเที่ยวแต่เช้าเลยนะเราเนี่ย ทำอะไรนั่นนะ ทำอะไรนั่นนะเอ๊ะ ทำอะไร ตื่นมาทำอะไรแต่เช้า ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าเลย อุ้ยจะกินสับปะรด อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูความพยายามของเขาอุ้ย ด้วยความพยายามของเขา ความพยายามของเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ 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 มาแล้ว ความพยายามสูงมากเลย โอ้ พยายามสูงมากเลย เบอร์ไทย เฮ้ยเบอร์ไทย เออ หรือแม่บู แม่บูกับมากมี บูกับมากมี เฮ้ยพากันกินแนวนี่ เฮ้ย พากันกินแนวนี่ เออ อะดมดมดม ดมดมดม เห็นเดี๋ยวนั้นเห็นแม่ออก อีแม่ให้อีหลาออกไปน้ำแน่ อีหลาสิไปเล่นกับพี่มากมี ให้อีหลาออกไปน้ำแน่ อีหลาออกไปน้ำแน่ อีหลาสิไปเล่นกับพี่มากมีเล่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  ตาบัวตาย อีหลาจะไปเล่นกับเอื้อยมากมี ให้อีหลาออกไปเล่นนำเอื้อยแน่ ใส่ ใส่ ใส่อยู่ใส่ มันอยู่ใส่ฮะ มันอยู่ใส่ ใส่คือหาบ่พ้อ มันอยู่ใส่คือหาบ่พ้อ อุ้ย อยู่นี่นี่เองว้าว ว้าว อีหลาไปเล่นกับเอื้อยมากมี อี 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 ครับน้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมี ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ